เป็น story ที่ตลกมาก นั่นก็คือวันที่ 21 สิงหาประมาณ 10 โมงกว่า อาจารย์เขาส่งเป็นอันนี้มาให้เดี๋ยวปิดชื่อก่อน อาจารย์เขาส่งอันนี้มาให้แล้วก็ให้นักเรียนเลือกเอาเสร็จปุ๊บอ่ะพอเราเลือกได้แล้ว แล้วอาจารย์ก็ให้ใบมาใบนึงให้เขียนรายชื่อส่งไอเราก็อุตส่าห์ว่าเขียนกำกับหัวแล้วนะว่าได้เป็นเรื่องผลกระทบต่อสุขภาพแล้วเราก็มีหลักฐานด้วย อันนี้คือกลุ่มเรา อันนี้คือชื่อกลุ่มเรานะสมาชิกนี่นะ ไปประมาณวันที่ 28 สิงหาเป็นวันพุธที่แล้ว ไม่ได้เชิงทะเลาะแต่แค่เชิงว่าแบบย้อนแย้งอะวันนั้นไปกลุ่มเรามี 5 คนไปมา 4 คนอีนี่เป็นคนเดียว ก็เลยแย้งอาจารย์ไปว่าอาจารย์กลุ่มหนูมาคนเดียวจะ present ยังไงปุ๊บอาจารย์บอกว่าของเธอได้กลุ่มอะไรวันนั้นเปิดไลน์กลุ่มเลย นี่บอกว่าได้ผลกระทบต่อสุขภาพอาจารย์บอกไม่ใช่ อาจารย์บอกไม่ใช่อาจารย์เลยโยนให้ว่าความมั่นคงทางอาหาร ความมั่นคงของอาหารก็คือเป็นกลุ่มของไอ้นิวแล้วผลกระทบต่อสุขภาพเนี่ยเป็นของเรา แล้วอาจารย์นับไงรู้ไหม อาจารย์นับตั้งแต่ปครับจนถึงห้อง RTV นี่ก็คือไม่นับ แล้วก็บอกว่าครบแล้วอันนี้ก็เลยเปิดให้อาจารย์ดูอาจารย์มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ของหนูกลุ่มนี้ แล้วอาจารย์ก็ไม่ดูอาจารย์เลยตัดปัญหาง่ายๆกลุ่มของความมั่นคงทางอาหารทีนี้คือได้ผลกระทบต่อสุขภาพถ้าทำเสร็จปุ๊บมันจะมีความโป๊ะเชะที่ว่าอ่ะไอ้นิวทำเหมือนเรา
อืม ทำซ้ำกลุ่มของเพื่อนเออ
ทำเหมือนกันเราจะมีปัญหากับเพื่อนพอเหมือนเคลียร์กันรอบนึงเสร็จแล้วแล้วอีนี่ติดใจอีนี่อยากได้กลุ่มเดิมไง ไปคุยกับอาจารย์ว่าอาทิตย์ที่แล้วมันจะมีคนส่งชื่อไปทั้งหมด8กลุ่ม8ใบ8 5 40 40 คนที่ส่งเข้าไปเราก็ไปเคลียร์แล้วก็ไปบอกอาจารย์ว่าอาจารย์คะหนูขอดูหลักฐานของอาทิตย์ที่แล้วได้ไหมที่เขียนรายชื่อไปอาจารย์เป็นคนบอกว่าให้ไปดูในกลุ่มไลน์เอานะก็เลยถามย้ำไปรอบอาจารย์ให้หนูดูในกลุ่มไลน์แน่นะคะนี่คือกลุ่มไลน์ของเราวันนั้นที่อาจารย์ให้เขียนนี่นะโครงเรื่องผลกระทบเรื่องสุขภาพ ไลน์เราให้ดูตั้งแต่แรกแล้วว่าเราได้เป็นชื่อเรื่องผลกระทบเรื่องสุขภาพ อาจารย์ให้ความมั่นคงทางอาหาร อาจารย์คือตัดปัญหาง่ายๆ ปัญหาของอาจารย์ที่มันง่ายๆอ่ะมันไม่จบง่ายๆไงเขียนสรุปเสร็จละไปส่งให้อาจารย์ อาจารย์เดินมาบอกว่ากลุ่มเธอไม่ใช่กลุ่มนี้ กลุ่มเธอเป็นความมั่นคงทางอาหารแต่เราก็ด้วยความที่ว่าเราไม่อยากจะนั่งทะเลาะกับอาจารย์เพื่อที่ว่าแบบอยากเลิกเรียนเร็วๆเขาเบื่อเขาเบื่อเขาเบื่อก็เลยดึงกระดาษมาเสร็จปุ๊บยังไม่แขวเดินมาอีกแล้วมาบอกว่าทำไมกลุ่มเธอมันแปลกจังอาจารย์บอกให้ความมั่นคงทางอาหาร ไปย้อนดูคลิปต้นได้เลยว่าเราได้ชื่อกลุ่มอะไร แล้วอาจารย์มีการเดินมาว่าแล้วถ้าผลกระทบเรื่องสุขภาพเนี้ยถ้าชื่อเรื่องของเป็นอย่างเงี้ยเธอจะไปสัมภาษณ์ใครเราด้วยความที่ประชดไปว่าพวกที่ทำงานเซเว่นพนักงานโรงพยาบาลรปภไม่ปล่อย ไง โกรธคือโกรธแค้นเครื่องโกรธมาจากไหนก็ไม่รู้อาจารย์บอกว่าเนี่ยกลุ่มเธอทำไม่ได้นะทั้งรปภอะไรนู่นนี่นั่นเน้นคำรปภไม่ปล่อยไม่เป็นไร ลืมเล่าอันนี้ลืมเล่าหนิมเรามันไม่มีกลุ่มพูดกับอาจารย์ว่าอาจารย์หนูไม่มีกลุ่มหนูขออยู่กลุ่มนี้ได้ไหมเริ่มแรกอาจารย์เมินเริ่มที่สองอาจารย์เดินไปหากลุ่มไฮโซไอ้หนิมเลยเดินไป
เออ
อาจารย์หนูขออยู่กลุ่มนี้ได้ไหมอาจารย์เลยตัดปัญหาความรำคาญก็คืออยู่กลุ่มนี้ไปเลยนั่นแหละ story เป็นอย่างเงี้ย story มันจะมีความที่ว่านักศึกษาเขียนอะไรไปยังไงอาจารย์จะมาตัดปัญหาง่ายๆแบบนี้ได้ยังไงไม่ได้
ระบายออกมาให้หมด
โอ้ยจะบอกว่าเยอะมากคนเนี้ยเยอะเราไม่บอกได้ว่าเป็นใครอาจารย์แบบอุบไปอิบไปเมื่อกี้ปิดให้หมดนะ
<laughs> เดี๋ยวไปเซ็นเซอร์ให้
จะเจอให้หมดนะ